กามินโอ๊ยอะไรมาเหยียบตัวแม่กามินกามินอยู่ไหน กามิน
ไม่เป็นซอมบี้
กามินครับ
ไม่เป็นซอมบี้
เฮ้ยกามินหายไปไหนเนี่ยแม่ไม่เห็นกามินเลย กามินครับ กามินครับ กามินอยู่ไหนลูก ในนี้ก็ไม่มีกามินหายไปไหนอ่ะ กามิน กามินครับ กามินกามินอยู่บนไหน กามินกามินอยู่ไหนเนี่ยฮะ กามิน กามินครับ กามินครับ กามินลงมาหาแม่หน่อยกามินอยู่ไหน
นี่ไงกามิน
กามินครับ ไหนเนี่ยกามินหายไปไหน
นี่ไงกามิน
กามินครับ กามินอยู่ไหน กามินถ้ากามินไม่อยู่แม่ออกไปแล้วนะ กามินครับ ไปละกามินไม่อยู่มีไหนเนี่ย
กามินอยู่นี่
กามินครับ กามินโอ้ยอะไรครับกามินครับ กามิน กามิน อ้าวอยู่นี่นี่เองโอ้ยอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้เจอแล้วนี่โอ้ไม่เจอ โอ้เจอแล้วหาตั้งนานกามินอยู่ในห้องนี่เหรอครับ โอ้ แม่ไม่เห็นเลยกามินไปแอบตรงไหนเนี่ย โอ้ โอ้จริงเหรอแม่หาตั้งนานไม่เจอโอ้เจอแล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอืม อืม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเจอแล้วเจอแล้ว อืม
จุ๊บเร็วจุ๊บเร็ว
อืม